สวัสดีค่ะวันนี้นะคะดิฉันจะพาคุณผู้ชมนะคะไปพบกับคุณลุงคนหนึ่งนะคะคุณลุงคนนี้มีอาชีพปั่นสามล้อแต่ในวัย 76 ปีของแกนั้นแกยังได้สร้างประโยชน์ให้กับสังคมโดยที่คุณลุงแกไม่หวังผลตอบแทนใดๆทั้งสิ้นแกยังบอกอีกนะคะว่าแกดีใจที่ได้เห็นอนาคตของชาติกลับบ้านโดยปลอดภัยในทุกๆเย็นนะคะคุณลุงคนนี้ก็จะมาโบกรถหน้าโรงเรียนหลังจากแกปั่นสามล้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปพบกับคุณลุงคนนั้นกันเลยดีกว่าค่ะ
เมื่อใดที่อ่อนแอ ท้อแท้ก็จง นึกถึงกันบ้าง โลกกว้างใหญ่ไพศาล มีคนอยากได้ความ รักเติม ให้ใจ เบิ่งตามองให้ไกล
เช้าก็ออกรถขี่สำล้อ
ว่ายัง
เช้าขึ้นมาก็ไม่ได้ทำอะไรขี่สำล้อ
ใช้
ขี่สำล้อไปหากินที่ตลาด เขาขี่สำล้อด้วย แล้ว อะไรอ่ะเรามันอาชีพนี้ เช้าตอนเช้าผมไม่ได้พานักเรียนข้ามนะแต่ว่าผมต้องไปขี่รถหากินก่อน ได้20-30 บาทบางทีก็20บางทีก็15 บาท10 บาทแล้วแต่คนโดยสารจะนั่ง ก็ไปส่ง แล้วกลับมาอยู่ที่ท่ามาเข้าคิวมีอยู่2 คัน มาเข้าคิวกัน ก็ทำอย่างเงี้ยพอได้30 บาทผมก็กลับเข้ามานอนในโรงเรียน กลับเข้ามานอนในโรงเรียนผอ.คนนี้ก็บอกว่าลุงไม่ต้องมานอนที่ศาลานะเขามานอนในโรงเรียนเนี่ย ให้ห้องหนึ่ง มีโทรทัศน์ให้ดูมีเสื่อให้นอนมีอะไรหมอน ให้นอนจะนอนที่นี่ก็ได้นะนอนโรงเรียนน่ะ แต่ให้ผมอยู่ห้องนึง นี่ก็มานอนบ้านน้องสาวมั้ง เย็นก็เขาแต่งตัวอย่างนี้ไปขี่ล้อไปกับการนักเรียน นี่ก็มานอนโรงเรียนก็เย็นก็แต่งตัวที่นั่นอาบน้ำท่าก็ แต่งชุดออกมากันนักเรียน เขาบอกโอ้ยหลงเนี่ยเป็นคนดีเนี่ยว่ะ ต้องใส่เสื้อแสงสะท้อนดิ บอกผมไม่มีขอให้เสื้อจราจรมาตัวผมก็เลยใส่อยู่ทุกวัน ตำรวจนะแต่กองเขาเป็นจราจรนั้นเขาออกแล้วเขาเป็นแบบ ตำรวจไม่ต้องแต่งชุด เขาเลยให้เสื้อผมมาแสงสะท้อนผมก็ใส่อยู่ทุกวันนะ การอยู่ทุกวันปฏิบัติหน้าที่อยู่เรื่องคนนี้จนผอ.เนี่ยเขาบอก ลุง ไม่ต้องไปนอนข้างนอกแล้วนะ มานอนในโรงเรียนก็ได้น้ำไม่อาบข้าวมีกินเดี๋ยวกินข้าวในโรงเรียนเนี่ยผอ.เนี่ยคนนี้นะ ตั้งแต่ผอ.เต็มใจพอผอ.เต็มใจย้าย กับผอ.คนใหม่นี้มานอนที่เนี่ย มาอยู่ที่นี่เลยก็ได้ สำหรับทองหลองที่นี่ยินดีต้อนรับ พอ ทำบุญในโรงเรียนอะไรบางทีก็ให้ข้าวมั่งให้ขนมมั่งอะไรให้ผม ผมก็เอามากินที่นี่มาไปบ้านมั่งให้ลูกๆกินมั่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง จีนเขาก็ให้มั่ง ค่าซักผ้าค่าแฟบผ้าอะไรเนี่ย ให้บางตัวแท้ก็ให้100 200แล้วก็ให้เราก็ไม่เรียกร้องอะไร
น้าหลอง ช่วยเป็นภาระให้กับโรงเรียนมาก โดยเฉพาะในเรื่องของจราจรการพาเด็กข้ามถนน ซึ่งเป็น เราก็ภูมิใจอะที่น้าหลองยังมีใจให้เรามาตลอดเวลา น้าหลองให้ใจเราก็ให้กับใจน้าหลองมาก เท่ากัน
เป็นคนแนะนำมาก็บอกโอ้ยมึงไม่ได้เงินมึงจะมาทำทำไมวะ คุณต้องคิดว่าลูกคุณมาเรียนที่นี่หรือเปล่าที่คุณพูดอย่างเงี้ย ถ้าลูกคุณมาเรียนที่นี่คุณก็อย่าพูดลูกคุณข้ามไม่ได้ผมก็ต้องพาลูกคุณข้าม ไม่ได้เงินเงินดองไม่สำคัญหรอก อยู่ที่ด้านจิตใจผม รักอยู่แล้ว รักเด็กด้วย พาเด็กข้ามถนนไปพอมันข้ามไปแล้วขอบคุณค่ะ แค่นี้ผมก็ชื่นใจแล้ว ก็พาข้ามทุกวันนั่นเพราะอย่างนี้แหละแล้วเราจะทิ้งเด็กนักเรียน
ลุงหลองค่ะเขามาช่วย เป็นจราจรให้ค่ะให้บอกให้ความปลอดภัยของเด็กอะค่ะเวลาเด็กข้ามไปข้ามมาจะได้ไม่โดนรถชนค่ะ
เห็นแกทุกวันนะเนี่ย ทีตากแดดตากฝนก็มายืน อยู่เงี้ยฝนตกเขาก็มา เห็นกับนักเรียน มาคุยกับผมประจำเลยผมก็บอกลุงทำไปเถอะ เห็นกับนักเรียน เราทำสิ่งนี้ไว้มันก็บุญกุศลของเรามันก็ อยู่กับนั่น ก็นั่งมาคุยกันประจำ
เห็นตั้งแต่แกเข้าไอ้ลูกสาวเข้าอนุบาลนะคะแกก็ช่วยทางโรงเรียนช่วยโบกรถให้เด็กข้ามถนนช่วยอะไรทุกอย่างช่วยเหลือทางโรงเรียนนะคะ ก็เห็นแกมาตั้งนานแล้ว ช่วยทางโรงเรียนทุกอย่างเลยช่วยความสะดวกความข้ามถนนความปลอดภัยทุกคนแหละค่ะที่แกมาช่วยที่โรงเรียนเนี้ย
บำเพ็ญตนเราคิดว่าเราเกิดมาทั้งทีช่วยเหลือสังคมดีกว่า ก็กั้นอยู่ทุกวันจะทำอย่างเงี้ย ใครจะว่าไงก็ช่างบอก บางคนเขาว่าไม่ได้เงินแล้วมาทำทำไม จะพูดกับคำนี้อย่าพูดเราก็ช่วยเหลือสังคมไง เงินทองไม่สำคัญหรอก ถ้าพาเขาข้ามไปลูกหลานเราก็ มาเรียนที่นี่มั่ง เขาก็ดี ให้ความรู้กับเด็กๆแล้วก็พาข้ามก็ดีใจอันนี้ ที่ผมก็ทำอยู่เรื่อย เขาบอกถ้าเป็นเขาถ้าไม่ได้เงินคุณไม่มาทำกลับไปนอนให้สบายเมื่อนอนได้คุณนอนไม่ได้ เพราะทำแล้วเราต้องทำให้มัน จะทำไม่ไหว ผมตายไม่กลัวในสลามนี่ก็เขาเอาผมไปวัดแต่เขามามันทิ้งให้มันเน่า ก็เราทำนี้เราทำเพื่อ ช่วยเหลือสังคมไงผมบอกแล้วว่ามันเป็นตนช่วยเหลือสังคมแล้วชาตินี้ทั้งชาติ จะตายทั้งทีฝากความดีไว้นะ เราจะถ้าผมตายไปแล้วก็ อาจจะพาข้ามไปข้ามกันแล้วแต่ ใครชอบใครชังช่างเถิด ใครเชิดใครแช่งช่างเขา ใครเบื่อใครบ่นทนเอาใจเราร่มเย็นเป็นพอ เกิดมาทั้งทีเอาดีให้ได้ จะตายทั้งดีฝากดีเอาไว้
นึกถึงวันที่ฉันยำเดิน จาก บ้านเกิด มีลางหนึ่งใบ ใส่ความหวังไว้เต็มลาง จา บ้านเกิด มีลางหนึ่งใบ ใส่ความหวังไว้เต็มลาง
ทุ่งแห่งความฝัน ทุ่งนี้ที่เคยพ่อเคยเล่าขาน ว่ามีสมบัติมากมายว่ามีอะไรซ่อนอยู่ จึงออกไปดูค้นดู ไม่เจอ
ครับชื่อน็อตฮะก็ทำหน้าที่เกี่ยวกับช่วยพี่เอกช่วยในการถ่ายภาพแล้วก็ช่วยในเรื่องคอมพิวเตอร์นิดหน่อยครับ
ครับชื่อเอกครับก็ทำหน้าที่ตัดต่อกับเป็นตากล้องครับ ก็ จะเป็นเรื่องมุมกล้องแล้วก็วิธีการใส่เอฟเฟกต์ในการตัดต่ออะไรพวกเนี้ยครับ
ส่วนผมก็ได้เรียนรู้จากชีวิตคนเหมือนกันนะฮะว่า ชีวิตคนของลุงเฉานี่เป็นยังไงได้เรียนรู้ชีวิตแล้วก็ได้รู้การคุณค่าของคนด้วยครับ
ก็ ชื่ออาจารย์จิติพงษ์ลือชัยนะครับ ก็ทำหน้าที่ก็คือเป็นผู้ดูแลควบคุมแล้วก็เป็นที่ปรึกษาให้กับเด็ก ประโยชน์ก็น่าจะได้ก็คือว่าอย่างเด็กเนี่ยเขาทำเสร็จแล้วเนี่ยเขาจะภาคภูมิใจในงานที่เขาทำนะครับ โรงเรียนเราเนี่ยจะเริ่มทำเป็นโครงการแล้ว โครงการก็คือ จะเป็นโครงการเกี่ยวกับการสืบค้นความดีทำความดีถวายในหลวงประมาณนี้ครับ แล้วก็ ให้เด็ก ก็ทุกๆคนในโรงเรียนนะครับ ส่งเรื่องส่งแถวบ้านมีคนดีอะไรอย่างเงี้ยก็เราก็จะ ไปถ่ายทำนะครับ แล้วก็จะทำไปเรื่อยๆครับ บางทีแล้วเนี่ยเด็กบางคนเนี่ยเขาต้องการในสิ่งที่คือต้องการ สิ่งที่ตัวเองเนี่ยอยากจะทำแล้วบางทีไม่ได้ทำเนี่ยบางทีเด็กเหล่านั้นเสียโอกาส แล้วก็เด็กก็จะขาดความมั่นใจในตัวเองครับ ก็อยากให้สนับสนุนนะครับ เด็กชอบอะไรนะครับ แล้วก็ต้องการแบบไหนเนี่ยผู้ใหญ่ฟังนะครับ ฟังแล้วก็ นำมาสนับสนุน support ให้กับเด็ก
ค่ะชื่อส้มโอค่ะ เป็นคนสืบหาคนดีทำให้เราได้คิดเนี่ยคิดก่อนคิดว่าเราจะวางแผนยังไง ว่าเราจะมองคนยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะว่าทำให้เรารู้จักมองสิ่งรอบๆด้านก่อนเลยอันดับแรก ก็อยากจะบอกว่าการมองคนหรือว่าใครจะเป็นคนดีนั้น มันไม่ได้อยู่ที่การกระทำมากกว่านะคะ แต่ถ้าเกิด เขาทำแล้วสิ่งที่เขาทำคนอื่นไม่เดือดร้อน แต่ว่าเป็นประโยชน์กับอีกฝ่ายหนึ่งก็ถือว่าเป็นความดีแต่มันก็อยู่ที่จุดมุ่งหมายของแต่ละคนนะคะ ว่าเขาต้องการอะไรหรือเปล่า เพราะว่าคนเรามองภายนอกไม่รู้หรอก
ก็ไม่มีอะไรยากเกินที่คนเราจะทำได้ฮะ เขาให้เราลองทำดูก็จะได้ครับก็พยายามเข้าไปแล้วก็ศึกษาหาความรู้แล้วก็พัฒนาฝีมือไปเรื่อยๆครับ
ขึ้นชื่อว่าคนดีไม่มีวันตายอยู่แล้วครับ ก็ถ้าน้องๆหรือว่าเพื่อนๆพี่ๆพบเจอคนดีที่ไหนของสังคมนะครับ ก็ ถ้า ไม่ได้ทำมาเป็นเรื่องราวแบบมีซีดีส่งมาอะไรก็ ช่วยสนับสนุนเขาก็ได้ครับเขาขอความร่วมมืออะไรก็ช่วยเขาครับ
ก็ความดีนะครับทำนะครับความดีความดีไม่เป็นสิ่งที่ชั่วร้ายนะครับเราทำในสิ่งดีดีกว่าทำในสิ่งที่ไม่ดีนะครับ
ทุ่งแห่งความฝัน เติบโตไปด้วยกัน จะนานเท่าใดยังจดจำ